วันนี้ให้โอกาส
ตื่นดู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 
พาเด็กนักเรียนมาช้อปปิ้ง ดูซิว่าเด็กคนนี้จะช็อปไปกี่บาทนะคะ
เพลงที่มันมีครูออกมาคุณแม่เต้นด้วยค่ะ
ดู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  โอ้ยตายละเด็กคนนี้มันทำไม่ได้จริงๆนะเนี่ย ก่อนเข้าโรงแรมนะคะแม่อายก็มาแวะที่มินิมาร์ทนะคะว่าจะมาซื้อของสักหน่อย มีอะไรกินบ้างนะคะ อุ๊ย ดึกแล้วทำไมยังมีนักเรียนอยู่อะ คืออะไรอะ นี่คือเด็กโข่งเหรอคะ
ใช่เป็นนักเรียนนะคะใสๆอายุ14
โหใสมากเลยอะ ก็เรามาส่งนักเรียนช้อปปิ้งนะคะแม่จ่ายเงินอย่างเดียว ช็อปได้เชิญ เดี๋ยวเราจะดูกันว่าเด็กโข่งจะซื้ออะไรนะคะเมื่อคุณแม่พูดว่าเดี๋ยวแม่จ่ายให้อะไรเงี้ยนะดูซิว่าเด็กโข่งจะซื้ออะไรและจะงกแค่ไหนนะคะเราดูกันนะคะถ้าซื้อเยอะก็จะโดนด่าว่างกนะคะถ้าซื้อน้อยก็จะบอกว่าใช้เงินไม่เป็นนะจ๊ะ
น้องเดลชอบกินอันนี้
ดูซิ ไหนน้องเดียวชอบกินอะไรจัดไป เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าเคาน์เตอร์อีกทีไงว่าเขาซื้ออะไรบ้างนะ แล้วเราจะโดนไปกี่บาทนะคะเดี๋ยวลองดูกัน เรามาดูว่าเด็กโข่งคนนี้เขา
หนูไม่กล้าหยิบเลยเนี่ย
ไม่ต้องเกรงค่ะช่องไหนเขาก็ทำกันไม่ใช่เหรอเอาตังค์ไปซื้อของเซเว่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กล้าหยิบเลย
อุ้ยอยากกินนมกาแฟหยิบให้หน่อย
อันไหนอ่ะ
ดัชมิลกาแฟค่ะ นี่ของโปรดแม่อายกับจีวรนะจะกินดัชมิลกาแฟ
จีวรกินด้วยเหรอ
ใช่มันเป็นกลิ่นเฉยๆแหละไม่อันตรายหรอกขอโทษค่ะ
พี่จะบอกว่าที่บ้านอ่ะมีสังขยาเป็นสังขยาบางรักอร่อยมากคุณแม่กินขนมปังอันไหนอย่าไปจิ้มสังขยาที่บ้านหนู
ให้ไวเลย ให้ไวเอาอันที่ไม่มีขอบอันไหนก็ได้ค่ะ
ไม่มีของ
ฟาร์มเฮาส์ไม่มีขอบก็ได้ โอเคโอ้จะไปกินขนมปังสังขยาอะไรช็อป
ใครไม่อร่อยหนูให้ตบเลย
อ่ะช็อปอีกอ่ะเอาให้เพลินเอาให้เพลิน วันนี้ให้โอกาส
ตื่นดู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 
พาเด็กนักเรียนมาช้อปปิ้ง ดูซิว่าเด็กคนนี้จะช็อปไปกี่บาทนะคะ
เพลงที่มันมีครูออกมาคุณแม่เต้นด้วยค่ะ
ดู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  โอ้ยตายละเด็กคนนี้มันทำไม่ได้จริงๆนะเนี่ย
จริงๆมันก็ ไม่รู้จะซื้ออะไรอ่ะ
งงเลยพอเขาจะออกตังค์ให้ไม่กล้าซื้อของนะคะ เด็กคนนี้ค่อนข้างขี้เกรงใจนะคะ หยิบไปเถอะนะ
จ้ะจ้ะจ้ะเดี๋ยวบ่นละแน่เลยเนี่ย
นี่ถ้าเป็นเดวๆมานี่จะหยิบมันกว่านี้เนี่ย ไม่ได้เรื่องเลยเด็กโข่งเนี่ย
อันนี้การค่ะกินเราไม่อ้วน
ค่ะหยิบไป ดีมากค่ะเถ้าแก่น้อยค่ะติดต่อมาใหม่นะคะคุณหายไปจากชีวิตฉันนานไปแล้วค่ะ
อันนี้อร่อย
<laughs> ขนมค่ะโอเคถั่วไปจัด
ไปค่ะจ่ายตังค์
ไปจ่ายตังกันนะเดี๋ยวเราไปดูที่เคาน์เตอร์นะคะว่าเด็กโข่งที่เรามาเลี้ยงขนมเนี่ยเขาซื้ออะไรไปบ้างนะคะช้อปปิ้งอะไรบ้าง อันนั้นใช่เหรอคะน่ะ หมากฝรั่งเหรอคะอ๋อไม่ใช่
เป่าลูกโป่ง
เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่พี่เขาตืดเลยนะคะ เธอก็จะซื้อขนมปังนะคะ สาหร่าย ถั่ว ป๊อกกี้ น้ำมะพร้าวที่ซื้อไปล้างหน้า เอ้ย ซื้อไปดื่มเยอะมากนะคะ
เอาค่ะซื้อไปอาบ
เอาซื้อไปอาบเลยใช่ไหมคะเยอะมากนะคะ อลังการงานน้ำมะพร้าวแล้วก็มีโคลอน อุ๊ย สมน้ำหน้ามากเลยอ่ะ เอามือถือไปด้วย ดีพี่เขาไม่ตื้ดอ่ะ เอา นี่นมของแม่อายนะคะ แล้วก็เป็นน่าจะหมักฝรั่งหรือลูกอมอะไรสักอย่าง สรุปแล้วนะคะ เด็กของเรานะคะ ซื้อของไปน้อยมาก200กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ไม่สะใจ เงินออกเล็กน้อยไม่ชอบ
หุย เจมากเจมากนะ
เด็กคนไหนนะคะ อยากจะให้แม่อายเนี่ยพามาช้อปปิ้งนะคะ ก็ ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ช่องไหนที่แบบว่าคิดว่าตัวเองช็อปได้สนุกกว่าเด็กโข่งคนนี้นะคะก็ติดต่อมา
โห
จะให้ช็อปกระจาย
ต้องไปเป็นนักเรียนก่อนนะนักเรียนในโรงเรียนของ Kids Play นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วจากนั้นเราก็จะให้โบนัสด้วยการไปช้อปปิ้งอะไรก็ได้นะคะ1ตะกร้า
ที่สำคัญเลยต้องกด Subscribe ให้ Kids Play ด้วย
และ
อาราวเดอะเดล
เราเดิน นั่นแหละ ถ้าเป็นเด็กดีนะคะ ตั้งใจเรียนแม่จะพามาช้อปปิ้งแบบนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไว้
สรุปแล้วนะคะ เป็นเงิน 250 บาทเท่านั้นเองสำหรับเด็กโข่งของเรานะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวค่ะคุณแม่ออกจากงานมานานแล้วนะคะ
ป้ายังอยู่ ค่อนข้างอายค่ะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่คอนโดของอราวเดลกันเลย บ๊ายบาย คลิปนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ
รอดูนะคะจะมีคลิปอะไร